มีส่งแล้วก็มีเสื้อ บางนัวแต้วนุ่งได้บ่นุ่ง เพราะว่าอันเห็นแอวเจ้าน้อยส่ง จะได้บ่นี่ ส่งยีนมา มาไล่กัดมันค่ะ
อ๋อ สงสัยเป็นวัยรุ่นมา
ส่งไปรุ่น
ได้อยู่
ได้บ่ ตัวนี้อะดีตัวนี้ส่งตัวนี้ซื้อมา ใส่บ่ได้
เออสีงามเนาะ
ใส่สบายส่งนี่นะ
ลองมา
หืม
ลอง
โอ้ยสิลองอีกแล้ววัด
โอ้ยยอก
เพื่อน
บ่กล้า
โอเค
ได้เลย
และเสื้อแขนยาวอ่ะนุ่งเลยเสื้อแขนยาวซักแล้วแต่ตัวนี้หันเอ้ยปั้นเครื่องหนดมันมันสีถึกไว้เจ้านุ่งไปหาหน่อหมกหน่อไม้ ตัวนี้หัน ยังแจมอยู่ตัวนี้ แล้วเจ้าเห็นเจ้าบ่มักใส่เสื้อแขนยาวตัวที่เอ้ยเอามาให้เห็นเจ้านุ่งตลอด
ใช่อยู่
นุ่งดินนั่งยัง โอเคเปิดภาพมาวันนี้ก็ไล่ตามรังสิใช้ใส่สะอาดคือก็เพื่อนพี่น้องเอ้ย กำลังจะไปทุจะเพิ่นน่ะ ไปเบิ่งทางพ่อสร้าง ฝนตกก็บ่ยอมลงเลยทางพ่อสร้างเนาะ ผู้แน่ก็ไกล <laughs> แน่ยืนอยู่ไกลแพะเห็นอยู่อ่ะ ป้าบ่ยอมลงเลยฝนตกอ่ะ เนาะโดย กับทักทายสบายดีเด้อสบายดีเพื่อนพี่น้องเลย มาเบิ่งพลังก่อสร้างเรา ติดไอ้มุงกระเบื้อง แสดงว่าพายนี่หาสิมุงมานี่แล้วเนาะพ่อเนาะ เมื่อวานนี่หยุด ส่งแม่ลูกคนไปขอพร เออ ทุจ้า
เออฝากเบิ่งมา
ทุทุทุงดูทุงดูฮะ ทุงดู
ถูกแล้ว
เออ ทุจ้าหอยสิใส่ โอ้พญานาคคนนั้นใส่ดิ่งสไลด์บ่ได้เนาะ
เออ
อืม มันนั่นพุทธาสีอยู่ นี่เพิ่นเทศหัวพญานาคแล้วบัดนี้ แห้ง มาขึ้น สอง สองสี่ หกแปด ก็มีเก้าตัว เห็นบ่
เก้า
เก้าบ่ แล้วมันมีสิบ เดี๋ยวยังไม่เพิ่มอีกตัวหนึ่งบ่ สองสี่หกแปดเก้า เก้า อืม โอเคน้องโทรหาเอ้ยเมื่อนั้นตอนค่ำๆหันมายังก็ยังก็มาส่ง
อ๋อปูน
ปูน
เลย ปูนอยู่วัด
ปูนเพิ่นมาส่งอยู่วัดบ่
เลย
โอ้ ไว้ ของทางบ่ยาวบ่
เลยแม่
อืมได้บ่ยาวมาบ่มื้อน่ะ
มามามือใหม่
บ่มื้อใหม่มื้อนั้นเราบ่ได้มา
เลย
อืม สิใช่เอ้ย ตากฝนลายเด้อใครอยู่ห่มต้นไม้นี่รถพายุมาจะอยู่ไร หอบนี้รถพายุมานี่ อืม ยังลูก
อ่ะเด้อ
หืม จีบีบายของเพิ่นนี่ลูก บายของเฒ่าได้เฒ่าหายได้ แม่ก็บ่ใส่รถเกิบเดินตามลูก <laughs> มะนาวบ่แต๋ว หืม
บ่นะ
มะนาว อืมแอลใส่ส่งเบอร์อันแอลเบอร์ยัง
เบอร์เอ็ม
เบม เจ้าใส่ได้จากส่งเอ้ยอันอามาเนาะว่า เอ้ยสิไปเบิ่งให้ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ไปเบิ่งก่อนเด้อแป๊บนึงเด้อ
เลย
เออ ส่งใส่บ่ไล่เนาะก็ได้ว่าเก็บมา บ่ให้น้องแตวเบิ่งพ่อพี่น้องเอ้ย อืม อ่ะ โอ้ทางก่อสร้างแล้วก็เร่งมือขนาดพ่อพี่น้องเอ้ย เสื้อ มีส่งแล้วก็มีเสื้อ บางนัวแต้วนุ่งได้บ่นุ่ง เพราะว่าอันเห็นแอวเจ้าน้อยส่ง จะได้บ่นี่ ส่งยีนมา มาไล่กัดมันค่ะ
อ๋อ จงแต่เป็นวัยรุ่นวะ
ส่งเลยเป็นรุ่น
ได้อยู่
ได้บ่ ตัวนี้อะดีตัวนี้ส่งตัวนี้ซื้อมา ใส่บ่ได้
เออสีงามเนาะ
ใส่สบายส่งนี่นะ
ลองมา
หืมโอ้ยสิลองอีกแล้ววัด
ลองมา โอ้ยหยอก
สิเพิ่ง
บ่กล้า
โอเค
ได้เลย
และเสื้อแขนยาวอ่ะนุ่งเลยเสื้อแขนยาวซักแล้วแต่ตัวนี้หันเอื้อยปั้นเครื่องหนดมันมันสีถึกไว้เจ้านุ่งไปหาหน่อหมกหน่อไม้ ตัวนี้หัน ยังแจมอยู่ตัวนี้ แล้วเจ้าเห็นเจ้าบ่มักใส่เสื้อแขนยาวตัวที่เอ้ยเอามาให้เห็นเจ้านุ่งตลอด
ใช่อยู่
อืมนุ่งดินนั่งยาง
แต่ได้กะเกามาแล้ว
ไว้นุ่งนี่แหละ อุ่นย้อนนะคะ
เห็นแล้ว
อืมดีกว่าแล้วในแขนกิดนะ อ่า ผับเสือมีชั่วสีชมพูต้องเลยหวัดเลย <laughs> เก็บไว้น้องเอ้ยตัวนี้กับมวนมานั่นแหละเอ้ยปั้นเครื่องหนดสีมันถึกมันเจ้านุ่งไปมา ไปหาหน่อไม้ ส่งกับไว้นุ่งไปหาหน่อหมอกหน่อไม้ นุ่งบ่ได้เอ้ยนะแอวใหญ่เลย
เอวหน่อยอยู่
ติดพุงแอวน่ะน้อยอยู่แอวนี่จะพิงพุงพี่
โอ้โอ้ย
อย่างอีกสิมาวัดหัวแม่บาดนี่
อืมขอบใจเด้อ เจ็ดโมงเนี่ย
<laughs>
เจ็ดโมงเนี่ย
เป็นวัดนะ
มา
น้องพิงก็เป็นวัดเลยนี่
ขอบใจเลยเอ้ยเด้อ
โดยฮันแหละแบ่งปันกันใช้ตัวใดใช้ได้กับน้องน้องเอ้ย มาเนาะเป็นมันก็บ่ได้แม่นเสื้อผ้าใหม่หรอกเสื้อผ้าเอ้ย เอง นุ่งบ่ได้ได้ไป มาแบ่งปันให้เจ้านุ่งมาลาไปหาไว้หาหน่อหมอกหน่อไม้ต่อยไข่มดแดงพอได้มาหาหน่อไม้มาขอกิน
เลย
<laughs> เอาสิใส่นะ ไปย่างมือน่ะไปดิ่งของเถ่าเด้อลูกเด้อน่ะเด้อเด็กเด้อน่ะ เด็กเพิ่นถิ่มนะบอลนะ
พิมพ์แล้ว
อืม ใครอยู่ใกล้วัด อากาศร้อนกับพาลูกพาเต้ามาดิ่นอยู่พี่
ลินอยู่เนี่ยเย็น
นุ่งเลยบ่
ถึงเลยแล้วหนาว
แต่ว่าซักแล้ว
หนาว
หนาวบ่มีเสื้อแขนยาวบ่
มีเยอะแต่ได้กันนงเก่าหมดละ
อืม นั่นแหละ ได้ก็ บ่ค่อยได้ใช้ เสื้อผ้าตัวน้อยๆในตู้ก็บ่ได้ออกมา อืม เกือบผัวแม่เพิ่น <laughs> เขาแย่งมึงเข่าพอ มึงก่อน
เอาขึ้นนะคะ
เป็นมึงนังคา วันนี้มาหาคนมานี่ทางเถ่า อ๋อ มันเด็กมือฝนตกก็บ่หยุดว่ายิ่งแขวแห้งแน่เนาะ <laughs> แต่ ยังยังขึ้นหน้าหมอกแท้ละทาแป้งว่ะ <laughs> เออ เออทางกันได้ สองพ่อผัว แม่บ้านเนาะ <laughs> อืม <laughs> สมรทาแป้งอยู่ ขี้ฝุ่นมุกเข้าตาบ่พอ บ่มีแว่นบ่มีแว่นเนาะ
ไปที่หนึ่ง เอาผมไปที่รับรับรอง รถคน ตัวจะ รับรับอันวัดอยู่
โอ้ทางยา ยาก็รอ มาตรการนะยาเด้อโอ้ยยิ้มเป็นแป้นอยู่ยา รอเบิ่งทางพอสร้างติดกระเบื้อง โดย
เรื่องที่งามเนาะ
งามบ่
ถ้ากูเบื้องที่นี่งามเนาะ
โดยงามใหญ่
นี่คือก็บอกว่านะ
โดย
นี่แหละลูกหลานมา ญาติโยมมาช่วยเหลือนั่น
โดย
นี่คือต้องที่แล้วไว้อยู่
<laughs> ปูนก็มาได้เนาะยาเนาะ
เอามา
ปูน โอ้
ตามโตที่
ทั้ง
มาให้ที่นี่แหละ
สามตน สามตนหกสิบศอก
เอาเงาบ่หรือ
ทั้งบ่ยาว
ยังแห่ท้ายคนว่า
ยังขาดแห่ทราย
เออ
มีแล้วบ่ยาแห่ทราย
เพราะว่าจะมาจะใน เราถามไปนะ
โอ้แต่ว่าเพิ่นว่า
ยังบ่มีนะเดี๋ยวนี้เออ
ตอนนี้หันยังบ่มี
ยัง
โดยเพราะว่าเพิ่นนามุงแล้วก็ ต้องได้ปรับหน้าดินเทพื้น
นั่นแหละ นี่เป็นคือบ้าน
แล้วก็ ครูบานั่ง
เออ
เห็นทั้งพอสร้างมายังขาดเล็ก
ถ้าเล็ก
ยังขาดเด็กเพราะว่าถ้าบ่มีเด็กก็เทคานบ่ได้
นั่นแหละ เล็กโบราณนะเล็กเรือหงเย็นแหละ
โดย โอ้เดี๋ยวจะโรงเรียนนะคะเอามาพี่
อืมห้าหกเส้นหนึ่งดอก
บ่พอดอกเนาะยา
บ่พอดอก
ห้าหกเซน
น้ำเพพูดตัวนี้แล้วที่ตัวนี้นะ ปรับซะก่อน เอาปรับเลยที่ตัวนี้ก่อน
โดย
แต่ลูกหลานนั่นแหละ
แต่ว่ายอมรับบ้านยานี่ แบบสามัคคีกัน
ดี
โดยเห็นชาวบ้านเพิ่นเฮ็ดอยู่โรงเรียนนี่
มา
ทั้งไม่ออกเห็นทั้งว่าเออเพิ่นสามัคคีกันดี
อืม มันที่อยู่
โดย
ควรแต่ว่ามันบ้านน้อย ใน
อืม
เขาก็โบราณน้ำบกว้างบกว้างอาศัยลูกหลานนั่นแล้ว
โดย
เราจะทำบุญกันแม่ออกเลย
โดย
กุศล
แล้วนี่ก็ ดีใจแล้วเนาะยาเนาะ
ดีใจ
บ่มีจวนน้อยเพิ่นอยากมาอยู่นำบ่ยา
บ่มีเลย
โอ
แถวนี้มันมีบุคือสลาวเอาสลาวมี
้
บ้านบัวหาวคุณได้พลอม เมืองชุมพร
อื บ้านไม่ออกวัด บ้านเขาน้อยวัดร้ายจั่วน้อย
บ้านไหนเนาะ
มันโคกใหญ่
โอ้
โดยยาเคยเมื่อปะ
ผม ไปแต่น้ำเบาคอยยัง น้ำเบาจันเคลื่อน คนพร้อมมาเมียอย่างนั้นที
พระเฒ่าจันเคลื่อน
เออน้ำเบา
ติดกับเพื่อนเอาเลยแหละพระเฒ่าจันเคลื่อน
น้ำเบาเลย
โอ
น้ำเบา
้
ยิ่งเลย มูลออกจากกันเลย
ที่ลูกสาวเราชื่อลาวี
อืม
แล้วก็ลาวีกับชื่อช่องชื่อท่านจันซีนะ
นั่น
โอ้ติดกับเพื่อนเราเลยเมียเราเป็นพี่น้องกับเรา
เอา
เพื่อนแปะกันเลย โดยแต่ว่า
อยู่ดีไม่แห้งอยู่บ่คน
เมียเราเสียแต่หลายปีแล้วยาเอ้ย
มาแล้ว
โดยเมียเราเสียหลายปีแล้ว
หัวเสียก่อน
แม่นผัวเสียก่อน
ไปตอนน้ำบ่าวเสียแล้วค่อยไป
โอ้
น้ำไผ่เสียนี่เขาไม่ได้ส่ง
ตอนเราเสียหันเขายังน้อยอยู่ตอนนั้นลุงเคลื่อนเสีย
นั่นแหละ นั่งกับลูกคนเนาะ
ยังแต่เรือแต่ลูกเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวแต่ลูกเมียคนก็เสียมาได้ สามปีนี่นะบ่ โดย
คอยมาอยู่เขตนี่สิบ หกพรรษาเลย
โอ
บ้วชอยู่ พกตันไปเลย ภาค หัวก็ไป
โดย
บวชอยู่ทำงานฐานมี สร้างซิมมันก็ คนและนำพาญาติโยม
อืมไอ้ย่าอยู่บ้านไหนวันเกิด วันเกิดย่า
ไปล้อมโคกแรง
บ้านโคกแรงไผ่ล้อมโคกแรงโอ
ไปล้อม เบ้าเพื่อ้นก็บ้านเดียวกัน
โดย
เบ้า เมืองจำพรนี่
โดยโดย
เมืองเดียวกันแหละ
อืม บ้านไผ่ล้อมโคกแรง
เออไปล้อมโคกแรงอะไร
โดย มาแต่พุ่นแต่ว่ามามาไกลไกลทินเลย
อืม
<laughs> คนละทินเลย
นั่นแหละ คนละเมือง
โดย
คนอยู่ไปคนเอามาบวช
อย่างนั้นก็มีพ่อจัวน้อยอยู่ยังอยู่ดำพ่ออุ่นเนาะยาเนาะ
นั่นแหละ
เนี่ยอยู่คนเดียว
คนเดียว
แต่ญาติญาติโยมนี่แหละนี่เอิญมาต่อมาโฮม
มาหน่อยพอทำนี่แหละ
โดย
อาการใส่ซอยกับบ่ตัวบ่ถึง ทีนี้ก็อยู่ก็นี่ได้ง่ายออกมาแต่พงง้อย
โดย
มาอยู่พงง้อยนั่นง่ายมาแต่นครมีนั่นปีสองพันสิบหก ถ้าก็ง่ายวางเดือนห้าปีแล้ว สร้างหัวใจสร้างกุฏิ
อืม
สร้างห้องน้ำทำใส่ เล็ก
ย่ามาอยู่บ้านนี่จักปีแล้วเจ้า
หาก็มาวางเดือนห้าวางผ่านมาแล้วเดือน้ห้าหลัง
โอ สามปีขึ้นหลังน่ะขาน้อยมาน่ะเห็นโมเมนโมเมนย่าอยู่มีอีกย่าตอนนั้นเพิ่นยังบ่ได้ก่อพื้นมีแต่ทั้งเทิง
อ่า
สามปีผ่านมาที่ขาน้อยเขามาบ้านนี่
อืม
แต่มาอีกวันนี้ว่าเห็น หมู่บ้านเพิ่นก็เปลี่ยนแปลงได้
อืม
<laughs>
ผู้การน้ำพา
โอ้
สองปีแล้วสองปีนี่แหละ ตั้งเขา
อืม โดย อ่าเนาะ
ผู้น้อยไปที่บ้านเขาใหญ่ แต่ถ้าเขาก็กว้างนะ
โดย
จิตใจจะใหญ่เขา จังแล้ว
อืม
นี่เก้าปีสิบปีอยู่ห่าง อยู่น้ำยาทานมีนะหกปี
โดย อ่ามาไอ้แล้วก็ค่ะ งากับเดี๋ยวนี้ก็สบายใจแหละแต่ว่า
เออสบาย
พอได้ไม่ออกญาติโยมมาตักบาตรญาติพวก
แม่
วันศีลเดือนสิบเดือนเก้า แต่ทุกวันศีลเนาะ
อยู่กับเขาเนาะ
โดยพอได้อยู่พอเช้าเวลาใส่บาตรก็เข้าใส่อยู่ในเพิ่นนั่นเนาะยาเนาะ
เอออยู่นี่แล้ว
โดยยามวันศีล พอบ้านเฮาเดือนหนึ่งมีศีลสองศีลเนาะ
แม่แหละ
มีศีลนับศีลเพ่ง
ทีนี้ก็ประจำอยู่นะเขาลงกับผู้ลงผู้บ่อนะ
ก็คือหู้แหละเนาะบ้านเมืองเฮาหาเช้ากินค่ำ โดยผู้เพิ่นมีเนี่ยก็เพิ่นก็ลงวันศีลวันพร
บ้านเขามันพวก หามเข้ากินมาสองหามอะไร
<laughs>
อยู่ใช้ก็ได้สร้างน้ำเขานั่น
โดย อ่ะ
จะทำมันแล้วแล้วก็ใครจะได้เข้าไปทางใดก็ ผมมีอาตกรรมมานะ
แบบเฮาได้ตั้งใจไว้แล้วเนาะย่าเนาะ ตั้งใจความตั้งใจไว้เฮาได้เฮ็ดแล้วไปเฮาก็สบายใจ
สบายใจ
โดย
เอานำเป็นผู้นำพา คนผู้นำพาแล้วมันบ่แล้ว
มันบ่แล้วก็เฮาสิไปบ้านอื่นทั้งก็แบบมีแบบมันบ่คักในในจิตในใจเลย
บ่แล้วอืม แล้วก็เงินตังเงินทิ้งใครเนาะ
โดย
อืม ได้อยู่แล้ว
ยังขาดหอกองเดี๋ยวนี้เนาะย่าเนาะ
นั่นแหละเอากองเงินตาใต้นี่ก็บ่มีใต้วัด
โอ้
วัด
วัดวัดนี่เพิ่นยังบ่ได้มีชื่อวัดบ่ย่า เพิ่นตั้งชื่อวัดว่าจังไดนี่
คือมันมีแล้ว
แต่ว่าบ่มีป้าย
สีชมชื่น
บ้านไอ้วัดศรีสมซื่น
บ้าน อืม สีชมชื่น
ศรีสมซื่น
เออบ้านดงยาง
ชื่อ บ้านดงหมักยาง
นะ
เมือง
เมืองอุตรพังทอง
เมืองเมืองอาจสะพังทอง
อืมของสอนเขต
โดยแขวงสะหวันนะเขต
เขาจะบ่มี
ศรีสมซื่นชื่อวัดแต่ว่ายังบ่มีป้าย
เออ บ่มีป้ายบ่มีป้ายบ่มีปฏิทิน
แต่ก็ยังขาดหอกอง บ้านเฮาก็หาสิได้เอาปีกายนี่หอกองทั้ง ญาติโยมหรือว่าทั้งแม่เพิ่นอยู่ทั้งต่างประเทศซอย ทางบ้านเฮาก็ถ้าบ่มีเพิ่นก็คือสิบ่ได้เอาดอกง่าย
เออนั่นแหละ
โดย
เป็นแล้ว มามาว่า ไอ้โตโมร้านกับเมืองนอกเมืองนา
โดย
เออนี่
<laughs>
ใช้ลูกหลานนี่แล้ว
คือแบบนี้แล้วเนาะยาเนาะ
อืม
ถ้าเพิ่นบ่ซอยมากอะเฮาเก็บน้ำสวรรค์ก็จักเครื่องบ่ไรเนาะ
ใช่เลย อาจจะมาว่าประมาณว่าสิบปีหรือสิบปลายปีมันก็เสร็จแล้ว ถ้าว่าลูกหลาน
กะไว้บ่
กะ
กะ
กะกันนี้นะ
เออกะไว้ว่าประมาณสิบปลายปียาว่ะ
นั่นแหละ
โดย
อาจจะนี้สำนักหนักก็มันคือ
ขาด
เกินหันกับบ่จัก
<laughs>
เพราะว่ามันศรัทธามันบ่มีนี่
โดย
อันนี้สะทุแล้วมีศรัทธานาวาสมาแต่
อืม
เมืองนอกเมืองนาเนาะ
โดย
ลูกหลานมันชักชวนอุ่นต้านมากันแม่นอืมมีส่องมา ก็โจมทนาสร้างวัดว่าอารามสะทุแล้ว
อืมโดย
อ่า สุขภาพแข็งแรง อยู่ดีมีแรง ลูกหลานก็ได้
โดย สาธุเนาะ
เจ็บแล้ว มาถึงแล้ว
โดย
ขนาดโลคา ไปทางใดก็ตลอดปลอดภัย
อ่ะ โดย
มันให้เงี้ย บ่ตุกทุกคนเด้อ
อ่า โดยสาธุยาไอ้ป้าท่านไอ้เดียวไม่ออกหารอบๆเบิ่งก็ได้ยาเด้อโดย อ่าเป็นทางยาเราตั้งหมายความหมายไว้ว่า ตั้งไว้ประมาณสิบปลายปีเพิ่นได้เราอ่ะสิได้ มุงเนาะแต่ว่า ได้มีทางผู้รักผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นได้สดซอยเข้ามา แล้วว่าสาธุเด้อแล้วว่าให้มันให้ยืนเนาะ ภาพร่างกายแข็งแรงต้องผู้รักผู้ใหญ่ที่ได้สุดซอยเข้ามาเนาะ อะไร โอ้ มาแต่เซฟปูนเฮิงมาได้อะนะ โอ้ยหลังในยิงเนาะ หลังในยิงว่าเดี๋ยวนี้ หลังในยิงว่า มาพี่มึงรู้เจ้านั่น <laughs> ผลแล้วก็ลักขึ้นรถแล้วทั้งนั้นก็ <laughs> โอ้ ฟ้าหลังนะยิงบ่ โดยสบายดีมาแต่ไส
มาแต่นา ไปเยี่ยมไปยามนาก่อน
อืม มาเมื่อไหร่
มาเมื่อคืนนี่
มาเมื่อคืนนี่
หน่อย
เอาไปเมื่องานดองบ่มเขาบ่ยาวบ่
บ่ได้เมื่อช่ำมากลับมาเด้อก็ได้ผากเมื่อซอยเอานำบาบุญเพิ่น
อืม
หน่อย
และ
ผากเมื่อทั้งบาบุญเพิ่น
ในว่าซอยเพิ่นหาสิแล้ว
หน่อย
ลายขนาดปู
เห็นอยู่บ่ วะลึกนี้นี่วะ
ลายงานประมาณสิบหลังคาเรือนมื้อนี้
มื้อนี่แหละ
แม่น
เนาะ
เงินกระเป๋าเบาหลายเติบ
เบาแบงๆอันแรกข่อยยังบ่อยากเมื่อ
บ่แบ่งแบ่งมีแต่ผู้สนิททั้งนั้น หาสิบหาสิบมีแต่ตามชุดหาสิบเนาะมีแต่หาสิบแสนขึ้นไป
หน่อย
คืออากะซอยเพิ่นแบบเฮาก็มีน้ำมีในสินะ
หน่อย
กันนักแน่
หน่อย
เนาะ มาเลาะเบิงทางพอเราขึ้นกระเบื้อง
หน่อย
เดี๋ยวก็ได้คุยกับย่าเพิ่นแล้วว่าดีใจลูกหลานเอ้ยเราว่า
หน่อย
หยอกญาติโยมได้ ได้วัดได้ว่าเรา เนาะ อ่ะพอดี
หาสิมาบ่เจ้ากะ
แม่นหาสิมาน่ะมีแต่สิเมื่อเราหันรับรถอ่ะลูกข่อยกะลูกข่อยมานำยันพล
โอ้เอาเอาลูกมานำบ่
แม่นยันพล
หน่อยหน่อย
นั่งๆกับหูยิ้มเหมือนแป้นอยู่ ฮะ ไปเดี๋ยวมาไล่ไปไปพูด
โดยโดย
สิเมื่อเลยป่ะ
สิเมื่อเก็บเชือกก่อนยามฝนตก
โอ้โดยโดยโอเคฉันเดี๋ยวเมียให้สบายด
โดยโดยอ่ะสบายดีเด้อโดยช่วยีเมียให้และซักให้ได้ยังบ่เก็บอยู่
โอเคโอเคโอเคฉัน เออ ไปไปฉัน แต่คือรถคอยบอกเจ้านะ ฮะ ให้ให้ไปพิงดิ
อยู่ไหน
ไปพิงนอนนะไปจักดุ
ช่องมือมือ
แต่ยังไม่ได้นอนเว้นเลย อ่า ฮะ
เห็นปะ
เห็นบ่ เห็นบ่
เช็ดมุกหน่อย
เฮ้ย อ่ะเนาะ ป้าทำกละป้าจะได้เมื่อป้าก็ได้หามเด้อ
เลย
เบินป้าสิมาใหม่ซอยดองพันแดวกันเบินกะ มันจะขึ้นอีกแล้ว
จะขึ้น
อืม จะสิไปน้ำป้าบ่ขึ้นน้ำป้าบ่ ขึ้นน้ำป้าบ่
ขึ้น
ไปบ่ลูกไปบ่เออ
ขึ้นรถ หาเมียรวยๆได้ยังมีรถอีก
เอ้ย ดีๆรถข่อยว่าซะ หมูด้วยกะขอให้ไม่อยู่ไม่กินก็พอเนาะล่ะเนาะ
เลย
อืมป้าก็ยังบ่ได้รวยป้าก็ยังอันน่ะพ่อไม่อยู่ไม่กินก็พอ อืม
ไปเป็นลูกป่าก็ได้เนาะ
บ่ ผู้เดียวก็ยังพอแห้งแล้ว พอได้บ่ได้บ่ได้บ่เฒ่าล่ะพอได้เฒ่าแล้วเฮ็ดหยังน่ะ อ๋อเฒ่าเอ้ยบ่ย่านบ่ เฒ่าสู้ๆเด้อเฒ่าเด้อ
ยกหัวเลย ยกหัวเลย เกิดโปะ
แล้วยกโป้ล่ะไอ้ไอ้โป้ได้ยกด้วย ไอ้ท่าน้อยป้าบ้างแน่ โป้
ยกหัวมัน
เอ
โอ้โหมัน
อ
ว่า
อ่ะ
ยกก่อย
เคยยืนคุยกับย่าย่าเราว่าดีใจแต่เอ้ยเราว่าเราตั้งอุ้ยอุ้ย ตั้งหมายไว้ว่าประมาณสิบปลายปีย่าเราว่า เราจะได้แนวมุงได้ยัง ก็ได้มุงก่อน เกินคาดหมายก็โอ้ยทางย่าว่าดีใจหลาย ผู้ว่าเพราะว่าทางย่าเราเป็นคนที่ว่า ตั้งแล้วก็อยากสร้าง แต่ถ้าสิไปทางอื่นทางไกลก็ได้ป้าได้ทีมกับมันค่านั่งค่าใจเราอะ คือว่าไงว่าทางย่าเราย้ายบ้านนะย้ายวัดไปไปอยู่วัดอื่นก็ยังค่าดังค่าใจอยู่นะแบบค่าใจอยู่แบบ เฮ็ดบ่แล้วบ่จบอะนะ ไปแล้ว
ไปหาหมู
อืม
และอยู่พกละมุด
ตัวลงหมดพุ่นละติ ไปเอาหมักน้ำมันมาฝากป้าเด้อ อ่านี่เงินไปซื้อหมักน้ำมันไว้ป้าแม่นี่
มาเอาเงินกัน
ซื้อไว้ป้าเด้อมื้ออื่นเด้อป้าสิมากินน้ำเด้อ
มาเอาเงินกัน
อันนี้เอา
มาเอาเงินกัน
เอา
ไป
นี่นี่
มา
อ่ะซื้อไว้เอ้ยเลยซื้อเอา สำเจ้ามามันพอ
เลย ไปละ
ไปไปโอเคจ้ะเอ้ยกลับก่อนเด้อจ้ะเด้อ
เลยอยู่ดีไม่แห้ง
โดยโดยอ่ะสบายดีเด้อเนาะ ไปไปตามเพิ่นไปรถลา เดี๋ยวเขาเจ้าโจมขึ้นรถตู้เฮ็ดจังไร คุณ <laughs> ขบวนสร้างแล้วก็เจิบเรื่องแล่นตึม เนาะ หูแม่ไรยังแล่นหู อ่า กำลังดิ่นกำลังไป ไปป่านนี้ กลับปะทางพอสร้างก่อนบาทนี่คำมืดแล้ว ยังบ่ลงอยู่ทางพอสร้างอะ อืม อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้เนาะขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องป้าลง เอฟ ซี หลายๆเด้อ เนาะที่เข้ามารับชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบแล้วกับบ่ข้ามโฆษณาทั้งช่องสบุญบ้านนา อยู่ที่วัด บ้านดงมักยาง บ้านน้องแตวเนาะซื้อวัด สีสุ่มซื่นบอกทั้งย่าเพิ่นว่าเมื่อกี้เนาะวัดสีสุ่มซื่น เมืองอะสะพังทองแข้งสวรรณเขตเนาะ ยังบ่มีป้ายวัดพ่อพี่น้องอันนี้เพิ่นก็ยังขาดหอกองอยู่เลยเนาะ ไปสั้นประมาณนี้ก่อนพ่อพี่น้องเอ้ยโหนทั้งพอสร้างกันแน่แล้วแน่อีก อ่า ใจมันบ่ตรงร่องเนาะ ไปไปแล้วสบายดีเด้อ